เซตส้มตำปลาร้ามาแล้วจ้ะ
เงินพร้อมสาหร่ายพร้อมแค่นี้ก็พร้อมผจญภัยในโลกมนุษย์แล้ว ขึ้นมาบนโลกมนุษย์ทั้งทีฉันจะตะเวนกินให้หมดเลยคอยดู อ่าเริ่มจากร้านนู้นก่อนเลยก็แล้วกัน
รับอะไรดีจ๊ะ
ขอเมนูที่อร่อยที่สุดให้หนูหนึ่งค่ะ
ได้จ้ะ เข้าไปนั่งรอข้างในก่อนนะ
ค่ะ
มาแล้วจ้า
โหน่ากินจังเมนูอะไรคะเนี่ยแค่เห็นก็น้ำลายไหลแล้วอะ หืม สุดยอดทำไมเมืองเงือกไม่มีอะไรเผ็ดๆแบบนี้บ้างนะ
นี่หนูกินเผ็ดไม่ได้ทำไมไม่บอก ส้มตำร้านป้ามันเผ็ดมากเลยนะ
อร่อยขนาดเนี้ยเผ็ดแค่ไหนหนูก็ยอมค่ะหนูไม่เคยกินอะไรอร่อยเท่านี้มาก่อนเลย
แหมปากหวานจริง ถ้าชอบก็มาอุดหนุนป้าอีกนะ
ได้เลยค่ะ
อื้อหืออาหารบนโลกมนุษย์นี่น่าอร่อยทุกอย่างเลยเนอะพี่
ก็ใช่นะสิพี่ไปตะเวนชิมมาทุกร้านแล้วนะอร่อยทุกร้านเลย แต่มันก็ยังไม่แซ่บสะใจเท่าเมนูแรกที่พี่ได้กินบนโลกมนุษย์หรอกนะ
เมนูอะไรล่ะคะ
เมนูที่เขาเรียกว่าส้มตำจ้ะแซ่บนัวถึงใจไว้รอบหน้าพี่ซื้อมาฝากนะ ป้าคะเอาเหมือนเดิมค่ะ
ได้จ้ะ
เอ่อหนูเพิ่มน้ำตกหมูแล้วก็ไก่ย่างแล้วก็ไส้กรอกอีสานด้วยนะคะวันนั้นหนูเห็นคนกินแล้วน่ากินดีอะ
ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งรอในร้านก่อนนะ มาแล้วจ้า
หืมอาหารของป้าแตนนี่อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ขอบใจมากนะจ๊ะ เจอลูกค้าปากหวานอย่างพึ่งเนี่ยป้าละชื่นใจจริงๆ
ก็มันอร่อยจริงๆนะคะเดี๋ยวหนูเอากลับบ้านชุดหนึ่งด้วยนะคะเอาไปฝากน้องสาว
ได้เลยจ้ะ อ้าวนิวกลับมาแล้วเหรอลูก
ครับ กลับมาแล้วครับแม่
พึ่งจ๊ะ นี่นิวลูกชายป้าเอง ลูกชายป้าน่ะเขาไปเรียนเชฟมาด้วยนะ
โห ลูกชายป้านี่เก่งจังเลยนะคะ
หนูเพิ่งชอบกินอาหารไม่ใช่เหรอลูกชายป้าน่ะเขาทำอาหารเก่งทุกอย่างเลย
แบบนี้ต้องลองชิมส้มตำฝีมือนิวซะหน่อยแล้วว่าจะอร่อยเหมือนป้าแตนไหม
เอ่ม ขอโทษด้วยนะครับ ผมไม่ทำอาหารไทย
อ้าว ทำไมล่ะคะ
เดี๋ยวนี้คนเขาไม่ค่อยทานอาหารไทยแล้วนะครับ ดูสิ นอกจากคุณก็ไม่มีใครแล้วนะที่เข้าร้านอ่ะ
จะพูดแบบนี้ได้ไงคะ ส้มตำร้านป้าแตนน่ะอร่อยจะตาย
อืมไม่เป็นไรหรอกจ้ะพึ่ง นิวเขาก็พูดถูกร้านป้าขายไม่ค่อยดีเลย
แต่ ฉันอยู่เมืองเงือกกินแต่สาหร่ายน่าเบื่อจะตาย ตัวเองมีส้มตำให้กินแท้ๆ รู้จักเห็นค่า ป้าแตนคะ วันนี้หนูเอาตำซั่ว ซุปหน่อไม้ คอหมูย่าง แล้วก็ข้าวเหนียวสองกลับบ้านนะคะ
ได้จ้ะเดี๋ยวนี้มาทานที่ร้านป้าบ่อยเลยนะสั่งเมนูก็เริ่มคล่องขึ้นแล้ว
ก็ส้มตำร้านป้าแตนอร่อยนี้คะ หนูก็เลยต้องฝากตัวเป็นลูกค้าประจำ
ได้สิงั้นรอแป๊บนึงนะ
ลูกชายป้ากำลังทำอะไรเหรอคะ
อ๋อ นิวเขากำลังคิดเมนูไปแข่งทำอาหารของบริษัทสาหร่ายนะจ๊ะ
ต้องเป็นงานแข่งขันนั้นแน่ๆเลยอะที่พี่ไอซ์กับพี่ฟ้าเคยเล่าให้ฟัง
เห็นว่าใกล้ประกวดรอบสุดท้ายแล้วศึกตัดสินต้องเข้าไปทำอาหารให้กรรมการเขาชิมกันน่ะแต่นิวน่ะยังคิดเมนูที่จะเอาไปประกวดไม่ได้เลยมานั่งหัวเสียอยู่นี่ละจ้ะ
อย่างนี้นี่เอง
อืมจะว่าไปหนูพึ่งก็ชอบกินสาหร่ายมากเลยนี่เห็นพกติดตัวตลอด
ใช่ค่ะ สาหร่ายกับหนูเนี่ยแยกกันไม่ได้เลย
ถ้าอย่างนั้น พึ่งช่วยลูกชายป้าหน่อยได้ไหม
อืม ไม่เอาหรอกค่ะป้า ให้ไปช่วยคนแบบนั้นน่ะหนูไม่เอาด้วยหรอก
แต่ป้าสงสารลูกนิวน่ะนั่งหน้าเครียดมาหลายวันแล้ว
ก็ได้ค่ะ เห็นแก่ป้าแตนนะคะ อยากได้ไอเดียอาหารเอาไว้ใช้แข่งเหรอ
ครับ
เห็นแบบนี้นะ ฉันเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสาหร่าย ฉันขาดสาหร่ายไม่ได้เลยนะ
เชื่อครับ เห็นถือติดมือไม่วางเลย
แถมฉันยังเป็นสุดยอดนักชิมด้วยนะ ประสาทรับรสนี่ดีสุดๆ ร้านไหนที่ว่าเด็ดนะ ฉันการันตี
ครับ ดีจังเลยนะ
ฉันเก่งเรื่องชิม ส่วนนายเก่งเรื่องการทำอาหาร ถ้าอยากได้เมนูเด็ดๆ เรามาร่วมมือกันไหม
แล้วทำไมถึงอยากช่วยผมล่ะครับ
ก็ป้าแตนเขาขอมานะสิ ตกลงนี่จะให้ฉันช่วยไหม
ช่วยครับ ช่วย รบกวนด้วยนะครับ ตอนนี้สูตรมีอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าจะเอาสาหร่ายจาบันมาผัดกับข้าวกิมจิดู คุณคิดว่าไง
อืม น่าอร่อยดีนะ ลองทำดูสิ โห ความหอมของสาหร่ายเข้ากับข้าวผัดกิมจิมากเลย
ได้แล้วจ้า ซูชิแบบไทยๆ
หืม ถ้าเป็นแบบนี้นะ ชาวเงือกไม่มีทางเบื่อสาหร่ายแน่นอน
อะไรนะครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่บอกว่าน่ากินมาก ขอชิมหน่อยนะ นี่ พรุ่งนี้ก็ถึงวันแข่งแล้วได้เมนูยัง
ผมก็เลือกข้าวผัดกิมจินั่นแหละ ผมจะเอารางวัลมาฝากคุณกับแม่ให้ได้
อืม ขอให้โชคดีกับการแข่งนะ ฉันกับป้าแตนเนี่ยจะคอยเชียร์ เออ นี่ ฉันถามอะไรหน่อยสิ นายไม่ชอบอาหารไทยเหรอ ทำไมถึงไม่เป็นเชฟอาหารไทยอ่ะ
ผมมาชอบอาหารไทยมากนะ โดยเฉพาะส้มตำฝีมือแม่
อ้าว แล้วทำไมวันนั้นถึงพูดแบบนั้นล่ะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ คนไม่ค่อยเข้าร้านแม่แล้ว ส่วนมากเขาไปกินอาหารต่างชาติกันหมดแล้ว ผมถึงตั้งใจจะเอารางวัลนี้ให้ได้ แล้วก็ไปเปิดร้านใหม่ แล้วก็ทำเมนูอย่างอื่นแทน ถ้าขายดีเนี่ย แม่จะได้ไม่ต้องลำบาก
ฉันว่าที่ร้านขายไม่ดีมันน่าจะมาจากอย่างอื่นมากกว่านะ ฉันว่าน่าจะเป็นที่ทำเลมากกว่านะ แถวเนี้ยไม่ค่อยมีคนผ่านร้านป้าแตนเลย ฉันว่าถ้าไปขายที่อื่นอะขายดีแน่ เพราะว่าป้าแตนตำส้มตำอร่อยมาก จากที่ฉันตะเวนชิมอาหารมานะ อาหารทุกชาติก็มีเอกลักษณ์ต่างกัน ฉันว่าอยู่ที่คนชอบมากกว่า ส่วนตัวฉันนะ ฉันเนี่ยชอบอาหารไทยที่สุด ยิ่งส้มตำร้านป้าแตนน่ะอร่อยมาก ทำให้ฉันน่ะเป็นลูกค้าประจำเลยแหละ ฉันก็อยากลองชิมส้มตำเชฟนิวเหมือนกันนะ ฉันว่าอร่อยไม่แพ้ใครแน่
งั้นไว้ผมจะทำให้กินแล้วกันนะ
และแล้วก็ผ่านมาถึงศึกชิงชนะเลิศขอเสียงปรบมือให้เชฟทั้งสี่ท่านที่ผ่านมาถึงรอบสุดท้ายด้วยค่ะ โจทย์ที่ได้รับก็คือต้องนำสาหร่ายเค็งคิมและสาหร่ายจาบันมาสร้างสรรค์เมนูอะไรก็ได้เพื่อให้ลูกค้าทั่วไปทราบว่าสาหร่ายของเราสามารถนำไปกินกับเมนูอื่นได้ด้วย เชฟทุกท่านมีเวลาทำอาหารทั้งหมดหกสิบนาทีถ้าพร้อมแล้วลงมือแข่งขันได้เลยค่ะ
นี่แข่งทำอาหารจากสาหร่ายนะ ไม่ใช่แข่งตำระเบิด
นั่นดิ จะลงทุนยกครกมาทำไม งานเนี้ยฉันชนะเห็นเห็น
อย่ามั่นหน้าไปหน่อยเลย ฉันต่างหากที่เป็นผู้ชนะ
โอ้โห เชฟแต่ละท่านไม่มีใครยอมใครกันเลยนะคะเนี่ย หมดเวลาแล้วค่ะ
เมนูนี้คือ จูม็อกบับไก่ย่างซอสบาร์บีคิวครับ
และนี่คือข้าวผัดกิมจิเอ็กซ์ตร้าสาหร่ายค่ะ
ส่วนของผมคือข้าวปั้นโอนิกิริครับ
นี่คือส้มตำถาดหลุมครับ รสชาติจี๊ดจ๊าดของส้มตำสามารถใช้สาหร่ายจาบันตัดความเผ็ดได้ ยิ่งกินคู่กันอร่อยจนหยุดไม่ได้แน่นอนครับ
ขอเชิญคุณไอซ์ประธานบริษัทประกาศผลได้เลยค่ะ
ผมขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่เข้าร่วมรายการนี้อาหารของทุกท่านทำได้ยอดเยี่ยมมาก แต่สิ่งที่เราต้องการจริงๆคือความคิดสร้างสรรค์เพราะคอนเซ็ปต์ของสาหร่ายเค็งคิมและสาหร่ายจาบาของเราก็คือกินกับอะไรก็อร่อย และผู้ชนะในวันนี้ก็คือ คุณนิวกับเมนูส้มตำถาดหลุมครับ
รางวัลสำหรับผู้ชนะจะได้รับเงินสดมูลค่า สองแสน บาทขอเสียงปรบมือให้คุณนิวด้วยค่ะ
ไหนตอนแรกบอกว่าจะทำข้าวผัดกิมจิไง
คุณพูดทำให้ผมคิดได้ว่าสิ่งที่ผมชอบกับสิ่งที่ผมถนัดที่สุดก็คือส้มตำที่ได้สูตรมาจากแม่นี่แหละ ลองชิมสิ อยากชิมส้มตำฝีมือผมไม่ใช่หรอ
หืม นั่นไง ฉันว่าแล้วว่าต้องอร่อยจริงๆด้วย รสชาติแซ่บเหมือนป้าแตนเลยอะ
ก็สืบทอดสูตรจากป้าสอนมากับมือเองเลยแหละ
แม่ครับ ผมว่าจะกลับไปช่วยแม่ที่ร้านส้มตำนะ
อ้าว แต่นิวไม่ได้อยากมาขายส้มตำกับแม่นี่
ผมจะเอาเงินที่ได้รางวัลไปเปิดร้านให้แม่ใหม่นะ แต่จะหาทำเลใหม่ ส้มตำร้านเราอร่อยจะตาย คนอื่นต้องได้กินสิ
หนูเห็นด้วยนะคะ ส้มตำอร่อยแบบเนี้ยทุกคนต้องได้กิน
แล้วพึ่งล่ะ อยากมาเปิดร้านส้มตำกับนิวไหม ชอบกินส้มตำขนาดเนี้ย ต้องมาเป็นสะใภ้ร้านส้มตำแล้วเหรอมั้ง
ก็ต้องไปอยู่แล้วแหละ คนมันติดใจไปแล้วนี่
แหม ไหนบอกไม่เชื่อเรื่องความรักไง เผลอแป๊บเดียวไปเปิดร้านส้มตำกับเขาซะละ
ทีพี่ยังเจอรักแท้ของตัวเองเลย ฉันก็อยากมีแฟนบ้างสิ
ถ้าเพิ่งไปช่วยที่ร้านส้มตำแล้วพี่คงเหงาแย่
ถ้างั้นพี่ฟ้ากับอุ้มก็ไปหาฉันที่ร้านบ่อยๆสิ
ไม่ต้องกลัวเหงาหรอกพี่ มีหนูอยู่ทั้งคน หนูจะไม่มีแฟน จะอยู่กับพวกพี่ๆไปนานๆเลย
ทำให้ได้อย่างที่พูดนะจ๊ะ ไม่ใช่เผลอแป๊บเดียวไปมีแฟนเหมือนเขาอีกคนละ
ไม่เอาอ่ะ หนูเริ่มชอบโลกมนุษย์แล้ว เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆเงือกเนี่ยมาเที่ยวโลกมนุษย์ด้วย